กราบสบายดีและสวัสดีเด้อ พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนบ่ว่าสิอยู่ภายในและก็ต่างประเทศแม่สมหวังก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่สมหวัง Channel เนาะทุกคน โดยมื้อนี้ก็มาพร้อมกับ บรรยากาศ สีร้อนในกลางเว็นเนาะแดดแจ้ง โดยหลังตอนนี้ก็เป็นเวลา อ่าสิบสองโมงเนาะแม่สมหวังเลิกโรงเรียนมาตอนเที่ยง แต่แม่สมหวังก็สิได้ ไปหาน้องชายเนาะบ่าวโชคอยู่ โรงหมอพุ่นแหละไปผ่าตัดเอาเหล็กออกจากแข้งเนาะแม่สมหวังก็สิเอาหมอน สิเอาหมอนกับสาดไปให้แม่เพราะว่าแม่ เพิ่นลืม เตรียมทุกอย่างแต่ลืมหมอนกับสาด ยังดีแต่เพิ่นเอาไปหนึ่งหน่วยพอดีได้ให้บ่าวโชคเพิ่นนอนเนาะ ส่วนผ้านะเพิ่นเอาไปพอกันหมดแล้วยังแต่หมอน แม่สมหวังก็สิได้เอาหมอนไปให้ อ่าเพิ่นอีกแล้วก็กับสาด กับข้าวนึ่ง แล้วก็ กับของกินของกินก็บ่มีหยังมากมายแม่สว่างต้มมะเขือ เนียนเนาะเนียนไปให้เพิ่นกินกับข้าว โดยจักสิแซ่บบ่แซ่บแหละ <laughs> แม่สว่างก็เฮ็ดสุดฝีมือเนาะโดย อ่า ได้ยิน พอแชทมาบอกเนาะพอแชทมาบอกตอนตอนสิบโมงยังนะทุกคนบอกว่าบ่าวโชคออกมาจากห้องผ่าตัดเลยเด้อเพิ่น เพิ่นแชทมาบอกแม่สมหวังนะทุกคน โดย ก็ แม่สมหวังก็เลยถามพ่อไปว่าดนบ่เพิ่นผ่าตัดเอาเหล็กออกก็บ่ดนเพิ่น อ่าเพิ่นเข้าห้องผ่าตัดนะตอนแปดโมง ออกมาตอนเก้าโมงครึ่งก็ถือว่าไวเนาะทุกคน อ่าถ้าว่าเทียบใส่ตอนเอาใส่นี่ก็ ถือว่าไวเนาะ เพราะว่าตอนเพิ่นเอาใส่นั้น อ่าเข้าไปห้องผ่าตัดนะก็แต่แปดโมง ออกมาจากห้องผ่าตัดบัดนี้ก็ สิบสองโมงยัง ใช้เวลาดนเนาะทุกคนตอนเอาใส่นะคือสิแม่นมันยากหลายอย่างเนาะเพราะว่ากระดูกหักเบิดเบิดสองซี่เด้ อันแข้งคนเรามันมีกระดูกอยู่สองซี่เนาะทุกคน อันนี้มันหักเบิดสองซี่ ใช้เวลาดนเติบเพิ่นดามเหล็กนะทุกคน อ่า แม่สว่างก็อยู่นำเพิ่นตอนเพิ่นใส่ อันเหล็กนะแต่ว่าบ่ได้เข้าในห้องนำเพิ่นดอกอยู่ต่อหน้าห้องผ่าตัดนั่นแหละโดยก็ย่างซอกไปแซกมาแถวนั่นแหละ บัดมื้อเพิ่นเอาออกแม่สมหวังบ่ได้ไปเนาะแม่สมหวังอยู่ อยู่เฮือนลงโรงเรียนโดยสิไปตอนนี้แหละเนาะสิเอาหมอนไปให้เพิ่นแล้วก็กับสาดกับข้าวกับแนวกินแหละโดย อ่าโอเคไปพ้อไป เออ ไปเบิ่งไปชมนำกันเนาะว่าเพิ่นเป็นจั่งใดแล้วไคแน่แล้วบ่หรือแนวใดเนาะ ไปเลย หาก็ฟื้นติ
ตัวผู้เมื่อ หิวหิวแล้ว
กินน้ำ
พอแล้ว
บ่เบิด
<laughs> อยากดูไว้เนาะ เออกินมันหลายก็มันมีแฮงไว้
เออ
คำคำปาดไส้น่ะเออเพิ่นให้กินเทื่อละน้อยยันไส้บีเด้ นี่คำปาดอยู่แข้ง เคี้ยวกันยังเต็มปากอยู่
ลูกสีบ่ได้เสียเพราะเล็บ เออลงสีเสียยำยาก อืมยำยากแล้ว ง่ายเด้อบัดนี้เป็นเด็กน้อย เนาะ
แม่เราบอกไงเป็นเผา
มันลำก้อนช่องเทื่อสามเทื่อไว้ ป้าหัวเจ้าแล้ว
ชื่ออื่นมาลง
เนาะแต่กี้ก็ข้าวหย่ำเนาะ
อืม
มันนี่ก็ข้าวเหม็นยังได้พอโอ้ ตัวเมื่อยก็เป็น
อืม อืม ข้าวเจ้าอะ
เจ้า
กับไข่ดาว
ข้าวดาวก็แล้ว
เอาเอาป้อนง่ายกว่าไอ้น้อยเนาะแม่มันงำเอางำเอาเนาะ
บ่ทำได้หมูบ่ป้อนบ่
บ่ไอ้น้อยก็แง่แง่
อืม
เบิดแล้ว
นั่งท่อ
พอแล้ว
โอ้ยใครสิกินมีปากโลบัด บายถึง
เชียวอ่อน
ชื่อว่าสิติด
หมู
อันนี้ใกล้จะเบิดยังสองคำ
คนเรียนที่ดอก คนมีคนใจให้เพิ่น
กินได้อิ่มแล้วยังสองคำหนึ่ง
มันเดือนโทรศัพท์เฮามันจับให้ เห็นแน่อยู่แล้วนะ
นั่งอิ่มแน่แหละ
แม่นนะจำสินอนบัด พักผ่อน มันยามเพิ่นใส่ยามาใส่ให้สบายอยู่ดอก
ยังมั่งเขามี
กำอยู่เฮือนยังว่ายากแท้
แต่การยาก็ยังชักได้กินเดียว จ้าง
แกไม่ร้อนนะ
จ้างชักสิบพันสิบพัน ขอบใจ คำเดียว
คำใหญ่แท้
คำใหญ่แล้วบ่
สองเฮ็ดสองบ่ดีอยู่สบาย
สอง
มันเข้าเลยซะสิย่านไผมาใหม่ฮะ
ย่านกลัวมันกินอยู่หรอ
กินแซ่บคือเก่าบ่
แซ่บอยู่
เออ อย่าว่าลิ้นหมาดลิ้นมีดบ่ติ ก็แต่แจ้งมานี่ท่านได้กินข้าวให้เนาะ
นั่งแล้ว
อืม จังโมงเอาไปเข้าห้องผ่าตัดชัด
จังโมงหะ
ยังมืดชุบ
ประมาณแปด
เป็นเลิกชุ่มนะ เป็นชุ่มว่า
เออ แสดงว่าไวดิค่ะ ตอนนี้พ่อแชทบอกเก้าโมงครึ่งแล้ว ออกมา
ไว้เนี่ยเป็นไปแทนมาบอกไก่เด้อ ไก่เด้อมาบอก
โทรโทรดูดน้ำกาแฟน้ำประตูนะ
เอาท่อมาหน่อยเลย ตู้ไอ้ท่อมาหน่อย ฮะ เออจะได้โทรศัพท์
อืม
หลังจุก
ไหน ไหนนี่แหละ
หนังโง่อยู่เมียได้
นี่ตะลงมา
ถามว่า บ่ได้ใช้มั้ย
อืมไม่ดูดมันก่อน
กินที่ปากแน่
มันกินก็ได้
มันเต็ม
อืม เอา
เอาแล้ว
กะบ่พอก็กินอีกได้แล้ว
เอาแล้ว
ฮะ
ตอนนี้ว่าจะล้มมาในผูกปัดกระเพาะชอบนะ
กินยัง
อ่า คำปาดน่ะเอิ้นยากให้เพิ่นบ่ให้กินน้ำแล้วเปล่าเอ้ย
ฮะ
ปาดปาดอันทางในน่ะเพิ่นบ่ให้กินน้ำ
เออ
มันหัววะ
มันบ่เซา
เฮ้ยมันเท่าเลยเนาะ
นั่นล่ะเพิ่นบอกให้ติดตามมึงเด้อเราอยากลักกินน้ำ
แล้วกินข้าวเช้า
อ่า
ท่านหมอมาให้
ให้ก็เป็นของเพิ่นนะมันเฮ็ดแข้งมึงน่ะเพิ่นเว้าให้ถึกน้ำเด้ออย่ามันติดเชื้อเปี้ย
ว่าแล้วเว้าซื่อๆติบ่ได้แม่นดี
เออ
เชื่อเขาฮอดกระดูกพุ่นเด้
เล็กค่อยท่านหมอว่า
ไว้เพิ่นมาเว้าแม่กระดูกมันติดเชื้ออะไรกระดูกนั่นอันโกโลโกนั่น
อืม
กระดูกติดเชื้อว่าซั่น
บัดนี้ใส่ยาแข็งเอาบ่ได้เด้อบัดนี้คันบ่พลังที่โดนมัน
คำบ่ใส่ยาแข็งบ่เซา
มันติดเชื้อแล้วกระดูก
เข็มละแสน
บัดนี้นะ
อืม
เจ้าลุยขี่รถ
เดี๋ยวตัดบ่ไหว
หัวกระตัดนะมันมันคืออันขี้แขวไงมัน
มัน
ตอน
ค่อย
มันเป็น
ตอนนี้
ๆคุยได้
เออ อันมันโปๆนั่นเด้
ยังว่าเว้ากันเข็มหนึ่งมือหนึ่งซักสองเข็มเข็มหนึ่งแสนเข็มละแสน เข้าใจได้
บ่
สิลกผมมาใช้มาใส่ดอกเรียน
แม่
เนาะ
แม่
เบิดละจืนของ
ตัวนี้ตก
ตกอยู่ไส
ตกแล้วได้สี่แสนห้าแสน
อืมมันหยัง
ล้านเอ็ดยังยัง
เจ็บเลยติ
เจ็บ
เจ็บอยู่บ่
เจ็บ
ฮะ
เออบ่ได้เจ็บตอนนั้น
อันอัน เดี๋ยวนี้เจ็บอยู่บ่เดี๋ยว
ตอนนี้บ่
ซื่อๆอยู่
ซื่อ
อืม นิ้วตีนตีนได้บ่กูนิ้วติ อืม อ่ะ
ๆเพิ่น
ยามันเรื่องมัน
เข้าไปเพิ่นก็ให้นอนขดกระจูดอยู่เพิ่นก็ซักยาเข้าทางหลังนี่ ซักยาแล้วก็มันก็พรูดลงไปขาเลย
เอาหยังคือพูด
มันยังปลูก
จะน้ำมันแล้ว
เอ้า
ยาแล้ว
เออแบบแบบแบบอุ่นมาสิ
เพิ่นซัก เอออุ่นเพิ่นซักเข้าทางหลังเราเลย นอนขดคืออยู่ในท้องนะ
อืม
เพิ่นก็ซักเพิ่นซักเข้ามันก็แล่นรูดลงไปขาเลย
เออ อุ่นชุยลงไปแบบชักยาแค่มันร่อนนะ
เออ ลงจุดตีเลย จะ
เพิ่งบ่วันนี้ยังจังปาดวัน
มาหาที่ ยกมือ
ยก
บ่แม่นยกยกมือบ่แม่นยก
อืม
ยกขายกบ่ได้เพิ่นก็เฮ็ดแล้วบัด
เซ็ตว่ะ
แอลกอฮอล์แอลกอฮอล์มันฉีด เฮ็ดแล้วบัดบ่เมื่อสิเฮ็ดหยัง
ชวนหัวแต่ชำนั้น
เออ ชวนเมื่ออยู่ถ้ามันมันบ่ได้เจ็บเลย อยู่ซื่ออยู่
อืม
มันเฮ็ดคือกรีดเรา
มันนอดออกก็ได้ยินดิ
ได้ยินอยู่เสียงดังต๊อกแต๊กต๊อกแต๊ก เปิดไว้แล้วก็ซ้ำเลย
อืม
แล้วแล้วตัวบ่ได้ขอเบิ่งบ่
บอกขอยังผ่าปิดหนาวไว้อยู่
อืม
อืมคนน้อยเบิ่งแหน่น็อตมันเป็นอะไรบ่
คือคือช่องคือนั่นสิ
อืม แมงวันก็จะมักมาจับเนาะ ขี่ใช่ก็ว่าเคาะนั่งอีกอ่ะก็ได้ ขี่ใช่บาทได้บ่
ก็เอานี่
ขอบ่
อืมว่าเคาะแล้ว
มันบ่ได้ขี่
เออมันขี่บ่ได้มันคายเนาะ
นี่ตัวนี้กันยาก
อืม
นี่
บ่ขี่แล้ว
ขี่กระปกใต้ดินเนี่ย
อันยับเข้ามาเนี่ยมันสิตกพักนะโอเค
ไต่โป๊กไว้เลย
ปกแล้ว
อืม นี่ รับแล้ว
ครับเลย
อืม โมกินอยู่บ่น่ะ
บอกว่า
อืมปกตาไว้
อ๋อดูรอ เออ
ตอนนี้ผู้ค้ำกำลังนั่งถ่าโรตี เฝ้าอยากกินโรตี เบิ่งคักแท้ๆได้ผู้เผาอย่างคักเลย สบายดี อนบมืองามๆเบิ่ง
สบายดีแล้ว
เออ
สบายดี
ผู้คำถาชื่อหยัง
โรตี
อืมมันแซ่บบ่
แซ่บ
โอ้ชื่อจังอันน่ะ
ของอัน
ชื่อจังอัน
ของอัน
จังอัน
นั่นแหละ
โอ้สิกินเบิดบ่น่ะ
กิน
โอ้ยเบิ่งหายิงเบิ่งแขวนะงามบ่ อ๋อ <laughs> แขวงามพัดบ่
ให้
หึ
ครอบครัวกิน โรตี
เป็นให้ครอบครัวกินโรตี
อืม
อื ม
ฟังกันเนี่ย
อ่าถือเงินนะถือเงินนะ ถือเงินไปถาม
ไปเร็ว
ใช่ได้เลย
นี่
โอ้ได้จังอันนี่
ของอัน
โอ้โหเยอะจังเลย
ไม่เยอะเลย
อืมอืมทุกคำจะกินเบิดก่อน
กินเบิด
โอ้ ปานนมมือสบายดีเมื่อเฮือนบัด เมื่อเฮือนเออเมื่อเฮือนกันเด้อ
ไปเพื่อนเด้อ
เอ้ยอ่ะสบายดี
เอาไปดี
โอเคเนาะทุกคน ตอนนี้เราก็ได้กลับมาหอดเฮือนเป็นที่เรียบร้อยเนาะทุกคน อ่าบ่ได้ปิดคลิปอยู่พุ่น แม่สมหวังคิดละอายคนเนาะ บ่ได้ปิดคลิปอยู่พุ่นแม่สมหวังถ่ายกลับมาหอดเฮือนก่อนจังปิดคลิป โดย เนาะทุกคน ถ้าหากว่า ภาพใดเนื้อหาใดมันบ่สมมาพาควรเนาะแม่สมหวังก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนำหลายๆเด้อเนาะ โดย อ่าแม่สมหวังก็ถ่ายให้ เอฟ ซี เบิ่ง โดย อ่าสำหรับคลิปนี้ก็แม่สมหวังสิได้ขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้ก่อนเด้อทุกคนเด้อ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้แม่สมหวังก็สิได้กล่าวคำว่าสบายดีสบายดีบ๊ายบาย